คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูโครงการดีๆครับที่ทำให้ดินน้ำป่าและผู้คนเนี่ยนะครับสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้เกื้อกูลกันได้อย่างดีโดยวลีนี้แนวความคิดนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องเพียงแค่นำมาทำอีกต่อไปเพราะว่าล่าสุดนี้เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับการอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูลกันโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟอินทรีย์รักษาป่าที่บ้านขุนลาวที่จังหวัดเชียงรายพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าเกษตรกรชุมชนกับทรัพยากรนั้นสามารถเดินไปด้วยกันได้ครับ สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชนหรือ BEDO ร่วมกับบริษัทมีวนาจำกัด ประเมินมูลค่าบริการของระบบนิเวศป่าในพื้นที่อนุรักษ์ภายใต้โครงการกาแฟอินทรีย์รักษาป่าจังหวัดเชียงรายครับโดยโครงการนี้นะครับนอกจากจะพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนและสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรแล้วนะครับยังช่วยให้เกิดการอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศป่าไม้ในพื้นที่ไปพร้อมๆกันด้วยครับ โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟอินทรีย์รักษาป่าบ้านขุนลาวนั้นเป็นหนึ่งในชุมชนเครือข่ายที่ร่วมกันผลิตแปรรูปและทำการตลาดผ่านการเกษตรสร้างรายได้เลี้ยงชีพและรักษาผืนป่าให้ยังคงสภาพยั่งยืนนะครับโดยใช้การปลูกกาแฟเป็นเครื่องมือเพราะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญครับที่สามารถเติบโตใต้ร่มไม้ได้ดีซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดดินน้ำป่าและคนอยู่ร่วมกันเกื้อกูลกันได้จริงๆครับ
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง